โอ้ได้หน้ากากหมูด้วยพี่น้องเด้อ กากหมูต้ม เปื่อยๆเลยพี่น้องใส่สมุนไพร น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้พี่น้อง แซ่บๆนี่แก่ขาวน้ำ แดงๆพี่น้องเอ้ย หน้ากากหมูหน้ากากหมูพี่น้อง แซ่บๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจแก่พี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง เพราะอันใดที่ประเสริฐให้กลับไปหาพี่น้องเด้อรับรองมาด้วยกันทุกคน วันนี้ได้หน้ากากหมูพี่น้อง ได้หน้ากากหมูต้มสมุนไพรไปเปื่อยเลยพี่น้องกับน้ำจิ้ม เอาน้ำจิ้มอันสุกี้เลยพี่น้องจิ้มหัวหมูมันแซ่บ มีสลัดพี่น้องผักกาดขาว มีผักกาดขาวมีสลัดพี่น้อง เตรียมถาดเลยมันมองไม่เห็นพี่น้องสลัด มามาพี่น้องมา คำแรกแห้งมันก่อน พี่น้อง แมงพี่น้อง เอาอันคำใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวแกะข้าวตรงไหนก่อนพี่น้องแกะข้าวพอกินของแคบ อืม ป๊าดพี่น้อง คำแรก อืม อืม วันนี้ใช้น้ำจิ้มสุกี้พี่น้อง ลองเบิ้งแซ่บๆ อืม อืมด่วน มาเด้อพี่น้องเด้อ หน้ากากหมู ดังหมูพี่น้อง อยากดังพี่น้องอยากดัง ป๊าด พี่น้อง ดังหมู ดังหมูพี่น้อง อยากดังอยากดัง อยากดังลองเบิ้งเอาตะเครื่อง อยากดังพี่น้องอยากดัง อืม ดังหมูพี่น้อง โอ้ ลองเบิ้ง อืม กรุบกรุบกรุบเลยพี่น้อง ทับสู่ผู้เฒ่ากินพี่น้องเอ้ย อืม ปาดพี่น้อง ดังหมู อยากดัง อืม อืม ต้มไม่ต้องเปื่อยไหลพี่น้อง เอาแบบนั้นเชี่ยวพี่น้องโอ้แซ่บครับ อืม ดังดัง อืม แซ่บครับ อืม หน้ากากผมใหญ่เลยพี่น้อง ซื้อหัวมาแล้วก็มาแล่ออกพี่น้อง เอาต้มเลยพี่น้องที่นี่ต้มใส่สมุนไพรแซ่บๆอืม โอ้ดังๆแซ่บครับ มาดิล่ะ ไม่ได้ มามา มา มามามา เอาด้วย อ้าว คือจะขึ้นไม่มา มาด้วย มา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  มาเข้ากล้องนี่เร็วเร็ว อยากดังบ่มา โอ้ยหูหมูพี่น้อง เออหูหมู โอ้ หูหมูพี่น้องหูหมู เอาเร็วเร็วคนละไม้ละมือแล้ว มามาคนละไม้ละมือ มามามาเดี๋ยวไปผู้เฒ่าเอา มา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  มามาผู้เฒ่ามา คนละกึบละกับเร็วเร็วเร็ว ปาด
ปิดกล้องยัง
บ่ปิดเปิดไล่กินรถ
เสียงล่ะหมูวะ
กากหมูมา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 
กากหมูวะ
คนละคำคนละคำพี่น้อง คนละคำคนละคำเอา
ขอแก้
เอาแก้ข้าวแก้ข้าว
แก้ข้าวจังน้อยนะครับโอ้ก่อนที่ขอแก้ข้าวขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ
เอา
ขอโทษขออภัยนะครับเด้อผมก็กิน
เอาเอาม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 า
หากินเลยทำ
ถ่ายอยู่
กินหัวหมูนะพี่อ้วน
แม่หัวหมูแม่ จะแซ่บแซ่
เอาเอา เดี๋ยวเอาวางนี่วางนี่เอา เอาด้วยถึงกันเอา
โอ้หัวใหญ่เลยหน้ากากมันกินแซ่บๆสิ
เอาพี่น้องเอาลองเบิ้งเอา ปาดให้ผู้เฒ่ากิน
ให้หลานน้อยมากินนะ
พี่น้องกิน หลานน้อยมาเข่ากล่องเลยดิหลานน้อยมาเข่ากล่องเลยเร็ว หลานน้อยมาเข่ากล่องเร็ว มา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  อาหารแรง
หมูกินหมูเอาหมูก่อนเยอะ
กินหมูกินหมูกินหน้ากากหมู เอา
นะพี่อ้วนหลานน้อยขอกินสักคำแน่พี่อ้วน
เออเอาเอาลูกเอาจับเอาเร็ว
เออ
กล้องลูกเห็นไหมกล้อง หวัดดีหวัดดีท่านผู้ชมกันครับ หวัดดีค่ะท่านผู้ชมโอ้ หวัดดีค่ะท่านผู้ชมกันเร็วลูกเร็ว
อันนี้อันนี้
จิ้มจิ้ม
อันนี้ไม่ใช่ลูกพี่อ้วนเด้อนี่หลานตาแหลม
โอ้มันมันเลยพี่น้องโอ้
พี่
ย
พี่อ้วนเขาว่ามีเมียเขาหนุ่มโสด
เออโอ้ย
คนหนุ่มโสด
ลองก่อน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 แซ่บๆเลยโอ้ย
เอา แซ่บบ่
อืม
เอ้ยหลานน้อยอย่าโม้กบเลย
โค้มไก่มันจะกัดเลย
กล้องเปิดอยู่กล้องเปิดอยู่ มามาเอาเลยไล่เลย
โอ้กินคำ
อืม
ใหญ่ๆจะแซ่บ
โอ้ปะโทจิน
อืม
อ๋อเนี่ย
ดูอีหลานอีหลานน้อย
ยายพูดบอก
อีหลานน้อยเต็มปากเลยอีหลานน้อยน่ะ
อืม หน้ากากหมูพี่น้องหัวหมูแหละพี่น้อง หน้ากากหมูหน้ากากหมูพาไปผู้เฒ่ากิน กำลังพอดีเลยพี่น้อง เออ
แซ่บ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 
เออ
มันเที่ยวแหลก
เออเอาเอา
มันจะจานเที่ยวแหลก
มามามาบักหัวบักใหญ่เลยพี่น้อง กินคนละคำสองคำพี่น้อง ไหนแกข้าวกินแกข้าวอีกจังนะ
ยังไม่ถึง
แกข้าวอีกนะ
เออมันยังไม่ถึงเลยปากบ่ออก
เอ้ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
อ๋อนี่ทำไมหนึ่งเหลี่ยม
เอา
โอ้มามามาแกข้าวจังน้อยแกอีกจังน้อยดูกำลังของกินของแซ่บ
แก้ข้าว โอ้ยำกึบกึบกึบแซ่บดีแท้
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวลากัน โอ้พี่น้องมาหลายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกินต่อพี่น้องเดี๋ยวพี่อันลากมาเด้อลากเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อเรามันรวยกันสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ